สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักนะคะประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นะคะ โดยเราจะอ่านจากความรู้สึกฝั่งของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่อยู่ในใจนะคะ หรือคนที่ ตอนนี้กำลังคุยกันนะหรืออาจจะเงียบกันไปแล้วนะคะ หรือเป็นคนที่เคย คบหากันแบบนี้ก็ได้ ใครก็ตามที่อยู่ในใจเรา มาดูกันนะคะ เป็นความลับในใจของเขาคนนั้นค่ะ มาดูกันว่าคนคนนี้มีความในใจเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรบ้างนะคะ เขาคิดอย่างไรกับเรา เขาจะเอาอย่างไรกับเราต่อนะคะ หรือเขามีใครไหมหรือใด ๆ ที่ไพ่ต้องการสื่อมาถึงพวกเรานะคะ ราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ มาดูกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานก่อนอู้ energy มาดีมากเลย ได้ energy letter นะคะไพ่จดหมาย เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มอ่านกันขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าคลิปภาพรวมนะคะ ดวงรายเดือนแบบที่เป็นเรื่องงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวรวมๆออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูได้ในช่อง YouTube Virada AngelBless นะคะ และอย่าลืมกด subscribe กับกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่ๆออกมาจะได้เห็นนะ เอาละค่ะ วันนี้มาดูกันเลย ก็ เป็นไพ่จดหมาย นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยก่อนเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานยุ่งมากเลยนะคะ เลยไม่มีโอกาสได้อัดคลิปนะ ตั้งใจว่าจะอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็คลิปอาจารย์เนี่ยจะออกช่วงค่ำๆหน่อยเนาะประมาณตั้งแต่ 1 ทุ่ม 15 เป็นต้นไปนะคะ ทุ่ม 15 นะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็เห็นชัดเจนเลยว่ามีการติดต่อกัน อาจจะเป็นคนที่อยากจะโทรศัพท์หา ส่งข้อความหรือว่าเป็นแชทไลน์หรืออะไรก็ตามแต่ inbox นะคะหาเรา แสดงว่าคนคนนี้ เขาต้องคิดถึงเรา มีความรู้สึกนึกคิดอะไรที่เกี่ยวกับเราอยู่เยอะมากนะคะ เป็นการที่เขาอยากจะติดต่อ อยากจะอธิบาย อยากจะพูด ความในใจของเขา ที่มีต่อเรา คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย เขาก็ไม่กล้าพูดตรงๆนะคะ ไม่กล้าติดต่อมาตรงๆ แต่จริงๆแล้วเขา ต้องการที่จะอธิบาย อะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่เรากับเขาเนี่ย เข้าใจกันผิดนะคะ เป็นลักษณะของ สองคน ที่ เข้าใจไม่ตรงกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาต เปิดไพ่ชุดหลักเลยละกันเนาะ รู้สึกว่าเขามีความในใจที่อยากจะพูดกับเราเยอะเลย แต่อาจจะไม่กล้าเพราะว่า กลัวคำตอบที่จะได้นะคะ หรืออาจจะ ไม่มั่นใจว่าเราจะรู้สึกยังไงถ้าพูดออกไปแล้วนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึก แบบนั้นกล้ากลัวๆนะคะ มาดูกันค่ะ แต่เขามี million things on his mind ก็คือมีสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยเป็นล้านอย่าง <laughs> คนคนนี้คือ คิดเกี่ยวกับเราเยอะนะคะ เขาอยากติดต่อ ถ้าตอนนี้ยังเงียบเนี่ยก็แสดงว่ายังเรียบเรียงไม่เสร็จนะคะ บอกทำไมเรียบเรียงเป็นเดือนแล้วเป็นปีนะคะ บางคน ไม่เสร็จสักทีอีกเหรอ คือบางทีคนมันเหมือนน้ำท่วมปาก เคยเห็น เคยรู้สึกไหมเหมือนอยากพูดแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อราศีหรือ ลัคนากรกฎนะคะ ความในใจของเขาเป็นอย่างไรต่อราศีหรือลัคนากรกฎ มาดูกันค่ะ King of Cups, Ten of Pentacles, my goodness, Three of Cups, the Lovers. Oh my gosh, the High Priestess, Seven of Pentacles, Ten of Wands, King of Wands, The Wheel, Five of Swords. Bottom of the deck นะคะ ได้ Nine of Swords แสดงว่านางเครียดมาก นางน่าจะมีปัญหาหนักเลย เขาคนนั้นนะคะ คือเป็นอะไรที่ทุกข์หรือว่ารู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก อาจจะมีเรื่องที่มัน ค้างคาอยู่ในใจ เรื่องที่ยังไม่สามารถพูดออกมาตรงๆ หรือรู้สึกว่า มันจะไม่ได้รับ การยอมรับ หรือคุยไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไมเขา รู้สึก unapproachable หรือว่า เหมือนเข้าไม่ถึงเรา ตอนนี้เหมือนมันติดปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ แสดงว่า คนคนนี้น่าจะกลัวว่าถ้าติดต่อกับเราเนี่ย เราอาจจะปฏิเสธปัดตกไปหรือว่า เราไม่เชื่อเราไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้ อาจารย์ว่าเขาเครียดนะนอนไม่หลับเลยนึกถึงเราทุกคืนก่อนนอนแต่คือเขานอนไม่หลับ มันเป็นความกดดันอะไรสักอย่างที่เขารู้สึกผิดกับเรา regret นะคะตอนนี้คนนี้มีความสำนึกผิดแล้ว สำนึกแต่ไม่กล้าติดต่อแต่อยากติดต่อแหละ คือจะบอกว่า โอ้เดวิลกับหัวขออภัยคือจะบอกว่าคนนี้เขาต้องการ การให้อภัยจากเรานี่ไง forgiveness all he needs or all she needs is forgiveness การให้อภัย และตรงนี้คือเขาไม่มั่นใจว่าเราให้เขาได้ไหม มันเป็นเรื่องยากอะที่จะให้อภัย กับคนที่ทำร้ายความรู้สึกขนาดนี้นะคะ เพราะว่า มันมีอะไรหลายอย่างที่ เคยขอให้เขาหยุด หรือขอให้เขาทำแต่เขาก็ไม่ปฏิบัติตามนะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ มันมีเรื่องที่พิฆาต แตกหักกันไป นะคะ อาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังเรื่องของครอบครัวเก่าหรือว่า ครอบครัวเขาเองหรือของเราเองก็ได้ที่เข้ามามีบทบาทกับความสัมพันธ์นี้เยอะเกินไปอาจจะเป็นการกีดกันหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ มันคุยกันไม่ลงตัว และเรื่องนี้มันมาจาก คนอื่นที่ พยายามจะเข้ามามีบทบาทกับพวกเราทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเขาด้วยสิ่งนี้น่าเศร้านะคะสำหรับความสัมพันธ์เพราะว่าความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยจบไปเยอะมากเพราะคนใกล้ตัวนี้แหละเป็นห่วงกันดีนักนะคะ เป็นห่วงไปเป็นห่วงมาได้เลิกเลยค่ะเพราะว่า เขาไม่ชอบให้ใครมายุ่ง กับคู่นะคะคือมันมีเรื่องที่ เรียกได้ว่า อึดอัด ตรงเนี้ย ไม่น่าจะมีอะไรที่ เรากับเขา คือ การตกลงคบหรือการพูดคุยกันมันดูแล้วมันมีอุปสรรคเยอะอาจจะมาจากคนรอบตัวแล้วก็มาจากเรื่องของสถานะ ทางสังคมหรืออาจจะเป็นสถานะทางการเงิน หรืออะไรบางอย่างที่ อาจจะมีคนไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างเดียวแล้วนะคะเพราะว่า ดูแล้วคนรักค่อนข้างจะ มีความกังวลเยอะเลยแต่ว่าเขาก็ต้องการ โอกาส เขาต้องการ กลับมาพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ เขารู้สึกว่าจะต้องคุยกัน นะคะระหว่างเขากับเราเพราะ มันยังมีความรักต่อกันอยู่ ในกรณีของคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยคิดว่า เขาอยาก ไปเที่ยว ไปกินไปดื่ม ด้วยกันออกเดทนั่นแหละนะคะ ดูแล้วมีงานเลี้ยงสังสรรค์หรืออะไรที่สนุกสนานด้วยหรือเขาอาจจะอยากพาเราไปปาร์ตี้หรือไปงานที่มีเพื่อนเขาอยู่ นะคะคนคุยเนี่ยตอนนี้มีโอกาสที่จะพาไปเจอครอบครัวเจอที่บ้านหรือว่า เริ่มที่จะแนะนำให้สมาชิกในครอบครัวของเขาเนี่ย รู้จักกับเรา นะคะ คือ ตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ บอกยากสำหรับความสัมพันธ์นี้แต่ เชื่อเถอะว่า มันมีอะไรที่จะ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง ในอนาคต มาจากฝั่งของเขาคนนั้นเพราะว่าราศีกรกฎเองเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะ ใครที่รู้จักกับราศีกรกฎเนี่ย บอกได้เลยว่า ทุกคนจะชอบจะอยากอยู่ใกล้ๆชอบ energy ของเราแต่เราเป็นคนดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหมือนกับจะถูก กลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบได้ง่าย คนคนนี้เขาก็รู้ว่าเราเป็นคนดีและเขาก็เห็นว่าเราโดนแกล้ง วันนี้อาจารย์เห็นใครบ้างอ่ะมาดูกันอาจารย์เห็นคนธาตุน้ำมีมีนกรกฎ พิจิกนะคะธาตุน้ำเหมือนเรา และอาจารย์เห็นคนธาตุไฟอย่างคน ธนูคนสิงห์คนเมษ และคนธาตุดิน นะคะอย่างกันย์พฤษภมังกร แถมเมถุนให้อีกคนหนึ่งนะเอาล่ะ ทีนี้อาจารย์จะบอกว่าโชคดีมากเลยที่ คนคนนี้คือเขาเลือก คุยกับเราเพราะว่า เขาเห็นเราเป็นคนดี นะคะเป็นคนที่มี ความรู้หรือว่าอาจจะมีการศึกษาดีเป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถในหน้าที่การงานอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้เลือกเพราะว่าจะมาด้วยประโยชน์ นะคะ เขามองว่าเราเป็นคนดีอะเข้าใจปะ แต่ เขาไม่ได้เลือกเพราะว่าเรามีความรู้เขาถึงเข้ามาหาประโยชน์จากเราอะ หรือว่าเรามีตังค์หน่อยอะเขาก็อยากมาได้เงินเราอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็ดูแล้วเนี่ย เบื้องบนเนี่ยค่อนข้างจะ strict เกี่ยวกับคนคนนี้การเข้ามาเนี่ยสัญชาตญาณเรานะคะจะบอกเราทุกอย่างเลยว่า เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีแต่ว่าคนคนนี้เขารู้ว่าเราเป็นคนที่มีเซนส์มีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่กล้า ทำตัว เหมือนกับฉาบฉวยกับเราอ่ะ ก็คือง่ายๆไม่กล้าคบเราเล่นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าจะมีเวลาที่ต้องเรียนรู้กันพอสมควรเลยสำหรับคนโสดเพราะว่าคนคนนี้เขาอยากดูเราไปนานๆที่เขาออกตัวช้า หรือเขาไม่รีบในการ เข้ามาทำความรู้จักเพราะว่า เขาต้องการเช็คให้แน่ใจว่าเราเนี่ยเป็นคนที่คู่ควรที่จะพาไปเจอที่บ้านนะคะ หรือเปล่าหรือคู่ควรที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยไหมอาจารย์ว่าเขาเริ่มคิดเรื่องนี้ละ ตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า คนคนนี้เข้ามาหาเราแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะ ส่วนคนที่ก่อนหน้านี้แยกห่างนะคะไพ่ separation มีเรื่องที่ทำให้ต้องเลิกราหย่าร้างหรือเงียบกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีข่าวติดต่อกันมาอาจารย์รู้สึกว่าเขาต้องการคุยกับราศีหรือลัคนากรกฎ นะคะ คือคนคนนี้ เขาเองก็ อยากให้เราเปิดใจให้เขา อยากให้เราคิดบวก ในเรื่องความสัมพันธ์มากกว่านี้บางทีเราอาจจะขี้งอนหรือว่าเราอาจจะอารมณ์ร้อนนะคะ หรือเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีเหตุผลสำหรับเขานะเรามีเหตุผลของเราอยู่แล้วแหละแต่คือสำหรับเขาเนี่ยเราอาจจะเหมือนคนที่ไม่มีเหตุผลสักเท่าไหร่ แล้วก็ emotional นะคะ stormy มากบางที storm warning คือทะเลาะกันแบบหนักๆเลย เขายังปวดหัวอยู่เลยมันเป็นความเครียดเหมือนคบแล้วมันไม่สงบเพราะว่าทะเลาะกันบ่อย หรือมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกผิดใจ กันอย่างง่ายๆอ่ะ บางทีเรา sensitive ซึ่งเราก็ไม่ผิดนะคะ ก็เราเป็นคน sensitive อ่ะแต่ทีนี้ เขาเองอ่ะก็รู้สึกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับเขาต้องการเวลา เขาต้องการเวลาในการคิดทบทวนสิ่งต่างๆ และดูว่า โอเค ตัวเขาจะทำยังไง แต่สถานการณ์ตอนนี้น่าจะเป็นอะไรที่ เขาเหนื่อยล้า เหมือนมีแฟนแต่ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย เราก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้คิดว่าเขาก็ทุกข์มากๆเลย เขาไม่ได้มีความสุขอะค่ะ เขาเลิกกับเราไปหรือเขา หายไปจากเรา เขาก็รอเราอยู่เหมือนกันนะคะ อยากให้เราติดต่อไปหา นี่ไง longing ไพ่ใบนี้เลย I'm longing for other half I have lost the other half I have lost ฉันกำลังรอคอยอีกครึ่งหนึ่งของฉันที่ฉันสูญเสียไป ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเราเนี่ยแหละนะคะ คือตอนนี้เขาเหงามาก Oh my goodness คือเหงาแบบ เหงาเลยอะ่ะ แล้วอาจารย์ว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วแหละ นะคะ คือ อ๋อ แต่อาจจะยังสำหรับบางคนที่ว่าตอนนี้เขาอาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างมาเพื่อเราแต่เขา ยังไม่แน่ใจ ถ้าเขาเป็นคนที่มีพัฒนาการอยู่แล้วเนี่ย แล้วมารู้จักกับเราในระหว่างที่กำลังมีพัฒนาการอยู่ยังไม่เลิกขาดอย่างเงี้ย แสดงว่าคนคนนี้เขายังไม่พร้อมเลิกกับคนของเขาไม่พร้อมหย่า ก็คือง่ายๆอ่ะเขาเลือกคนนั้นณเวลาเนี้ย เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุผล1 2 3 4นะคะ เราต้องกลับมาฮีลใจตัวเราแล้วแหละ นะรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาความรู้สึกของเราไว้ให้ดีนะคะ ใครมีเจ้าของอยู่อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเจ็บเองเนาะเอาล่ะ ทีนี้ reconciliation ถ้าคนที่ทะเลาะกันไปเนี่ย หรือเงียบหายกันเนี่ยมีโอกาส เขาจะกลับมาคุยกับเราไหม คือกลับมาคืนดีเลยก็ได้ หรือกลับมาคุยกันเพื่อ ประโยชน์ในการปรับความเข้าใจ คนคนนี้ดู เขาเห็นเราเป็น high value person เป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เขาจะต้อง treat หรือทำกับเราดีๆ เขาจะไม่สามารถที่จะทำตัวแย่ๆ และให้เราไปรักเขาได้ เขารู้ค่ะ สถานการณ์เนี้ย เขายังรู้สึกถึงเราอยู่แม้ว่าเรากับเขาเนี่ย ตอนเนี้ยอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรืออยู่กันคนละที่ หรือไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้ติดต่อกันเลย เราก็ยังรู้สึกถึงเขาว่าเราเซนส์ดีมากกรกฎบางทีเราอยู่เฉยๆเราสะดุ้งเฮือกนึกถึงไอ้คนนี้ เขาคิดถึงเราค่ะ มันคือ telepathy หรือโทรจิต ตอนนี้เขา regret หรือรู้สึกผิดสำนึก I wish I had treated you better นะเขาหวังเหลือเกินว่าก่อนหน้านี้เขาน่าจะทำดีกับเรามากกว่านี้ ปฏิบัติกับเราอะไรกับเราให้มันดีกว่านี้ สายไปแล้วหรือเปล่า อันนี้คุณตอบเองนะ Is it too late? So many things remind me of you คือหลายอย่างเลย เตือนสติเตือนใจนะคะ ให้เขานึกถึงเรา ตอนนั้นที่เราคบกันเราอาจจะอายุยังน้อย เหมือนเราเจอกันตอนที่ ยังไม่มีวุฒิภาวะ หรือยังไม่แน่ใจอะ ว่าแต่ละคนน่ะต้องการอะไร นะคะ คนของเราเนี่ยหรือคนรักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิง หรือวงการที่มีแต่คนฮอตฮอตรายล้อมไปหมดนะคะ จะมีสิ่งเร้าแรงกระตุ้นเยอะ หรือในวงการที่มีแต่คนรวยๆอย่างเงี้ย หวือหวานะคะ หรือคนที่แต่งตัวเซ็กซี่อาจจะเป็นวงการฟิตเนส training หรือวงการบันเทิง หรือวงการนางแบบอย่างเงี้ยเป็น photographer ก็ได้นะ <laughs> ถ่ายภาพแบบนางแบบ บิกินี่หรืออะไรแบบนี้หรือนายแบบแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่หรือเปล่ามันมี temptation is around me คือมีอะไรที่เป็นสิ่งเร้ารายล้อมตัวเขาเต็มไปหมดเลย อาจจะมีเรื่องปัญหารักซ้อนกับเรานะก่อนหน้านี้ มีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น นอกใจหรือว่าเป็นเรื่องที่แอบมีกิ๊กหรือแอบคุยกับคนอื่นแล้วเขารู้สึกผิดแล้วนะคะ และทีนี้ครอบครัวเราก็ลำมาเลยค่ะ มาเต็มคือไม่ให้เรากลับไปดีกัน แต่ว่า ใจเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่ อันนี้บทบาทสลับกันได้นะ energy is fluid นะคะ พลังงานไหลลื่นนะ I will make things right between us soon เขาอยากจะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันถูกต้องนะคะ ระหว่างเรากับเขาเนี่ยในเร็ววันนี้ เขาขอโทษที่โกหกเรา I'm sorry for lying to you คนคนนี้รู้สึกสำนึกรู้สึกผิด พร้อมจะกลับใจกลับตัวกลับใจ แต่ถามว่า ความรู้สึกลึกๆในใจเนี่ยไพ่เซตตรงนี้ที่อาจารย์เพิ่งอ่านไปเนี่ย ที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ถามว่า เราจะให้อภัยไหมอ่ะ อันนี้แล้วแต่ กรณีนะคะ เราเป็นคนเดียวที่จะตอบคำถามนี้เนาะ เราอาจจะให้อภัยได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไป คืออะไรที่มันเกินกำลังหรือรู้สึกหนักมากเหนื่อยหักโหมเกินไปที่จะ รับมือไหวเนี่ย ก็อย่าก็ได้นะคะ ก็หมายถึงว่าอย่าออ่างนะไม่ใช่หอหีบ ก็คือก็อย่าฝืนนะคะ ความหมายอาจารย์คืออย่าฝืน ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่า มันเหนื่อยเหลือเกิน หรือเป็นแฟนด้วยแล้วทำไมมันท้อแท้หรือเหนื่อยล้าขนาดนี้อยากจะพัก ตอนนี้ก็อาจจะ take a break ไปก่อนได้ แต่ยังไงก็ เราเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ จะตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเราได้นะคะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ นะยังไงแนะนำเป็นการดูส่วนตัวจะดีกว่านะคะถ้ากำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ แจ้งข่าวนิดนึงนะคะว่าดวงรายปีเปิดรับถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะเป็นวันสุดท้ายก็คือวันที่30เนาะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะใครที่ต้องการจะจองก็ยังเหลือเวลาอีก1วันยังจองทันนะคะก็ยังไงแล้วเนี่ย สนใจจองก็รีบทักไลน์มาได้เลยค่ะ ID ไลน์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะดูแบบนะคะสร้อยสวยๆนะคะสอบถามรายละเอียดได้ทาง Line ID เดียวกันเนาะก็ตอนนี้นะคะ คลิปดวงรายปีปิดรับแล้วเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะของปี 69 นะเดี๋ยวถ้าเปิดรับเมื่อไหร่จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบเลยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยทุกการสนับสนุนนะคะหลายๆคนก็ ติดต่อหาอาจารย์เรื่อยๆเลยนะคะแล้วมีการส่งของขวัญหรือว่าอะไรมาให้ช่วงสงกรานต์ด้วยอาจารย์ก็ดีใจนะคะก็ มีการมาทักมาสวัสดีปีใหม่ไทยให้กับอาจารย์อาจารย์ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์นะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ เลขทะเบียนรถนะแล้วก็ชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเองชื่อลูกหรือชื่อธุรกิจนะคะสำคัญมากๆนะคะประกอบกับเรื่องฤกษ์ด้วยเนี่ยฤกษ์งามยามดีเนี่ยสำคัญชะไหนสำคัญมาก นะไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดธุรกิจลงเสาเอกนะคะ ฤกษ์ผ่าคลอดด้วยค่ะนะคะก็สำคัญนะคือตอนนี้ ถ้าเราเริ่มต้นอะไรที่ดีเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงเพราะจุดเริ่มต้นเราทำมาดีแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ใครที่รู้สึกว่า มีปัญหา แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันติดขัดมันแย่ลงหรือมัน บอกไม่ถูก นะคะ มาดูได้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะบางทีเนี่ยเราพยายามแก้ เราพยายามทำทุกอย่างแล้วอะ แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นอะ ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกเครียดแล้วก็เป็นห่วงมากว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงต่อถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ นะคะมาดูกันว่ามันติดตรงไหนมันมีอิทธิพลของตัวเลขหรืออะไรก็ตามที่มัน ส่งผลกระทบกับเราอยู่หรือเปล่า นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เรื่องของลายเซ็นนะคะ ตรงนี้ก็มีผลเหมือนกันกับชีวิตเราวงเล็บอย่างมากนะคะ ถ้าการเซ็นชื่อเนี่ยมันเป็นการเซ็นที่ผิด มันเกือบที่จะตัดอนาคตเราในบางเรื่องได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เซ็นอย่างระมัดระวัง นะคะ คือจะบอกว่าอาจารย์ให้ความสำคัญมากกับความเป็นส่วนตัว นะคะของพวกเรานะหลายคนที่มาหาอาจารย์เนี่ยก็จะรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดมีคนที่ขอมาขอดูตัวอย่างลายเซ็นที่เคยให้คนอื่นนะคะ ลูกศิษย์คนอื่น อาจารย์จะไม่ให้ดู เพราะว่า อันเนี้ยมันคือของเขา เรื่องส่วนตัวเขานะคะ ตัวอย่างเนี่ยจะให้ทำขึ้นมาก็ได้แต่ว่า คิดว่า จะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะคะว่า ถ้าเกิดให้อาจารย์ดูแล้วอาจารย์จะเอาไปให้คนอื่นดูไหมไม่ต้องกลัวนะคะ ความเป็นส่วนตัวเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ ไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยลายเซ็นน่ะ พยายามจะทำให้เต็มที่นะ ก็อยากให้ออกมา สวยที่สุดเท่าที่จะ ออกแบบได้นะคะ แล้วก็ สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของสิ่งที่คาดหวังว่าเราอยากจะเน้นเรื่องอะไรเนี่ยแหละเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลย ถ้า ลายเซ็นเนี้ยเราต้องการเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ สามารถแจ้งได้นะ เพราะว่าการออกแบบให้มันได้ในเรื่องที่เราต้องการมุ่งเน้นเนี่ยมันสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆเลยนะคะ ก็ยังไงแล้วเนี่ย เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่ทุกข์ใจ นอนไม่หลับนะคะ หรือรู้สึกว่ามีปัญหาในชีวิตมีความเครียด มีความกดดัน หรือรู้สึกว่า อะไรอะไรมัน upside down โลกมันกลับหัวกลับหางมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ หรือเมื่อก่อนเคยดีทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ก็มาคุยกันได้นะคะ หรือนอนฟังคลิปนอนสมาธิของอาจารย์ไปก่อนก็ได้ ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะ ฝึกจิตนะใช้พลังเนรมิตในระหว่างที่เรานอนหลับ ดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการ ประมาณว่าคนประเภทไหนนะ อาจารย์อาจจะไม่ได้ระบุหรอกว่าเป็นใครใครใครแบบนี้นะคะ แต่ว่า คนแบบไหน ที่เราปรารถนา อยากได้คนดีๆเข้ามา เราต้องนึกว่านิสัยเขาเป็นยังไงนะคะ แบบที่เราต้องการแบบไหนแบบไหนเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เรื่องดวงชะตาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณ พระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองนะคะดวงชะตาของทุกท่านนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะของอาจารย์ ขอให้ทุกคนเลยแคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตมีแต่ความสุขสงบ ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป และขอให้ร่ำรวยมั่นคงตลอดไป เช่นเดียวกันเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้านะคะ สมบัติตักไม่พร่องนะแล้วก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพบเจอแต่คนดีๆ บริวารที่เป็นกัลยาณมิตร ส่งเสริมชีวิตให้มีแต่เจริญงอกงามดีนะคะ ได้คู่ครองที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนกันไปตลอด ถ้าเราปรารถนาในสิ่งนี้นะคะ คนดีๆ คนที่รักเราและซื่อสัตย์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้เห็นคลิปนี้ทุกครั้ง เห็นคลิปทุกครั้งเวลาที่อาจารย์ออกคลิปดีๆ ใหม่ๆออกมา จะได้ไม่พลาดและเห็นก่อนใครเพื่อนด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกต่อๆไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดเลยคือคอมเมนต์ใต้คลิป ใครที่ไม่รู้จะเม้นอะไร อยากรู้นะคะว่าคุณเป็นยังไง ดีไหมชีวิตเป็นยังไงบ้าง อยากให้เม้นใต้คลิปนี้เพราะอาจารย์อ่านหมดนะคะ อาจารย์อ่านทุกเม้นนะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบนะ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่อาจารย์ชอบอ่าน นะคะ แล้วก็ ถ้าไม่รู้จะเม้นอะไรอีกก็เม้นว่ารับพรนะคะ ในสิ่งที่อาจารย์อวยพรไปก็ได้ นะคะ Words are important นะคะคำพูดเนี่ยสำคัญมากคำเนี่ยที่เราสื่อออกมาการเขียนการพิมพ์ด้วย มันคือการ manifestation หรือการใช้พลังเนรมิตดึงดูดในสิ่งที่เราปล่อยพลังงานหรือเขียนหรือพิมพ์ออกมาด้วย เขียนยังไงมีโอกาสได้แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นระวัง ในคำพูดความคิดและการกระทำของเราให้ดี การเขียนการพิมพ์อะไรเนี่ยต้องระวังมากๆ ตั้งสตินะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ รักทุกคนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ